สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมา ก็จะมาแนะนำนะคะ ก็จะมีหนังเรื่องใหม่เกี่ยวกับ เจ้าตัวนี้นั่นเองนะ ก็จะมีแนะนำตัวละครนะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำชื่อของหนังกันก่อนเลยนะจ๊ะ หนังเรื่องนี้ ชื่อ ว่า นี่ เลย ใครอยากรู้บ้าง นะคะ หนังเรื่องนี้ ชื่อเรื่องว่า ชื่อว่า นายบ้าบอ กับสาวหน้าใสนั่นเองนะ ชื่อนี้ก็คิดเองเลย ก็เป็น ชื่อหนังนะ ก็เป็นแบบเล่นเป็นตอนๆนะ ก็จะมีพื้นที่การแสดงของแต่ละพื้นที่นะจ๊ะ ย้ำชื่อเรื่องใหม่นะชื่อเรื่องว่านายบ้าบอกับสาวใส ก็มีตัวละครเล่น2ตัวละครรวมตัวนี้ด้วยนะ แล้วก็บวกอีก2ตัวนั่นเอง นะ ก็ไม่ต้องไปสนใจหมาข้างหลัง บ้านเราเลี้ยงมา ไม่มี โอ้ยเหยียบบ้านเหยียบบ้าน เหยียบบ้าน นี่ ตัวนี้นะก็รับบทเล่นเป็นนางเอกนะ ก็ชื่อว่าหมิว หมิวนะ หอหีบมอม้าสระอีวอแหวน ชื่อว่าหมิวนั่นเองนะ ตัวนี้ รับบทเป็นนางเอกนะ หมิว ก็เดี๋ยวมาดูบ้านก่อน ทีวีล้มบ่อยมาก ก็ไม่ต้องมาสนใจ นี่ก็เป็นที่นอนนะ อันนี้ก็คือบ้านของหมิวก็อยู่ในห้องเช่านะ ก็คือบ้านของตัวนี้นะ อยู่ในห้องเช่า นะ อันนี้ก็เป็นที่นอนนั่นเอง เป็นที่นอน ตรงนี้ก็เป็น โคมไฟ เปิดได้ แต่ต้องเคาะๆนี่ ต้องเคาะๆหน่อยนี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่ก็จะมีแสงไฟ เอาไว้เวลาแบบตอนดึกๆนะ ก็เป็นทีวี
เจ้าตกลงมาก
แล้วก็ไอ้นี่นะ โอ้ย ทีวีล้ม อันนี้ก็เป็นห้องครัวเป็นอาหารอะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็น ตู้อบนะ ตู้อบ นี่ก็เป็นเตียงนอนนะ มันมืดมากอะมันไม่เห็นอะ เตียงนอนมาอยู่ข้างในอะแล้วอันนี้ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะ โต๊ะเครื่องแป้ง หล่นหล่นหล่น หล่น ยหมดเลยก็
บอกว่าเจ้าไม่ต้องมากับเรา
แล้วก็ใส่แค่หวีกับกระจกไปนะ
คำขอร้องของเรา คงมีความหมายกับกระทิงบ้าง
นี่
มันจะเชื่อหรือ
นะ
ว่ามาจากทางเจ้า
ชึบเอานอนตัวนี้ก่อน ตัวละครตัวนี้รับบทเป็นนางเอกนะ ชื่อหมิวเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันเลยนะ ตัวต่อไปนะ ก็ จะ เป็นตัวนี้นะ ก็เป็นผู้ชาย
เอาสิ่งนี้ให้กระทิง
ก็รับบทเป็นพระเอกนะ ก็ ชื่อว่าเคนนั่นเอง นี่หน้าตา
เขาเป็นที่ของเจ้า
เดี๋ยวแล้วว่าชื่อว่าเคนนะจ๊ะ ตัวนี้ชื่อว่าเคนรับบทเป็นพระเอกนะ ก็คือนายบ้าบอ
เหนียว
กับสาวหน้าใสนั่นเองนะจ๊ะ
เหนียว
กับชื่อเรื่องนะ อันนี้ก็เป็นฉายา
ไปไหนไว้เหนียว ชอบไปเล่นในห้องน้ำไปเล่นกับไอ้บู้
ของสองคนนี้นะ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไป ก็คือ
ตอน
เจ๊ นะ รับบทเป็น
ใช่หรือไม่ที่เจ้าไม่บอก
ไอ้นั่น รับบทเป็นเจ๊อะไรนะ เจ๊นุ้ยนะ ก็รับบทเป็นเจ๊นุ้ย เจ๊นุ้ยก็คือ
หากเจ้าไม่ปรารถนา
เจ้าของห้องเช่านะ
ก็จงคืนเครื่องประดับเรามา
เจ้าของไอ้นั่นเจ้าของห้องเช่าทั้งหมดเลย นะ ก็คือเจนุ้ยนั่นเองนะ โอเค เจนุ้ย อันนี้ก็จะเป็น ห้องของเจนุ้ยก็เป็นห้องนอนก็ไม่รู้จะเอาอะไรเล่นนะ ก็ เอาเป็นกระดาษรายงานเป็นห้องนอนแล้วกัน ก็ขี้เกียจจัดนะ ก็คือมันไม่มีของจะจัดแล้ว ของมันหมดแล้ว ก็เอาเป็นเตียงนอนนะของเจนุ้ยนั่นเอง นี่ นางเอก นายบ้าบอ สาวหน้าใส
ฉันอยากให้แกได้เห็นด้วยตาตัวเองจริงๆ
แล้วก็ ใครไม่รู้เจนุ้ยนั่นเอง โอเค บ้านแล้วก็อะไรไม่รู้ นะ โอเค งั้นทีนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะ บา
มันชื่ออะไรชื่อกระทิง
ย